Okay, let's go.
ด้วย
สวัสดีค่ะ
แว่นใส่ด้วยเราเป็นพรีเซนเตอร์
ใส่แว่นใส่แว่นเอ
แว่นใส่ด้วยสวัสดีครับ
อ
ยืนไหม
เออ
ค่ะ
อ่ะขึ้นมายืนขึ้นมาสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ
อ่ะยืนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับ โอเคครบ
เอามาไปค่ะ
อ่ะพ่อ จะได้คิวไปไลฟ์กับ
ครับผม
หรือว่าคุณแม่กำลังไปแล้ว
เอาเรื่องนี้เลยเหรอไม่พูดให้โอนเดย์ซะหน่อย
ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้
เอาร้องเรื่องนี้ก่อนวันนี้มาร้องเพลงเออ
ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ไม่อยากจะอยู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลูกชายผมตามแม่เขาไปก่อน
โอเค
ได้ได้ได้
นะฮะ <laughs> โอเคอ่ะ
พี่อยู่นะ
ที่อยู่นะ
น้องพี่
น้องพี่อยู่กับพ่อได้ไหมครับ
อยู่กับพ่อนะ
อยู่เป็นเพื่อนพ่อโอเค
ครับเป็นกำลังใจให้พ่อนะ
โอเคมา
ครับอ่ะ
อ่ะ วันนี้มาร้องเพลงกับแดนครับผมในงาน OWNDAYS ครบรอบ10 ปีครับซึ่งจริงๆแล้วน่ะลูกชายก็คือถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์ถ้าเผื่อเดินผ่านร้านเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์
อืม เห็นรูปน้องอ่ะ
สำหรับ แบบแว่นสำหรับเด็กอะไรเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
แต่สุดหล่อ
ก็เลย ใช่มาวันนี้ก็เลยได้มาร้องเพลงเขาก็ ดีใจมากๆนะครับ
ได้ร้องเพลงใหม่ของพี่แดนด้วยพี่
เพลง
ใช
บีมแอบซ้อม่มาเหรอคะหรือว่าไง
เราเองเพลง
เขาเพิ่งบอกว่าอยากให้ร้องเมื่อ2 วันที่แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วเรา
แล้วก็
ต้องทันไหมคะ
เนี่ยแหละ2 วัน กล่อมลูกไปด้วย
จริงๆเขาบอกว่าซ้อมวันนี้ด้วย
ใช่ซ้อมวันนี้ก็เพิ่งหัดร้องกระแดนในห้องทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วสนุกดีครับแล้วก็เพลงเพราะมาก
อ่ะตอนนี้โอเดย์10 ปีแล้วค่ะพี่บีมอยากให้อวยพรให้โอเดย์หน่อย
ครับผมก็10 ปีเป็นปีที่ดีนะครับเป็นเลขที่สวยงามนะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้ พนักงานทุกคนนะครับหรือว่าลูกค้าทุกคนนะครับที่เคยใช้บริการก็มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ได้ทำกิจการ business ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับที่อยู่ในเมืองไทยต่อไปอีกแบบ20 ปีข้างหน้า
ทำไมค่ะทำไมเขามีมาเยอะมากอะ
30 ปีข้างหน้า เพราะว่านักข่าวอยากมาคุยกับเราเยอะมากเลย อะไรอย่างนี้อ่ะนะครับแล้วก็ถึงไหนแล้วนะ30 ปีข้างหน้านะครับผมแล้วก็ หลุดเลยอะลูกพ่อลืมไปเลยอะว่าพ่อจะพูดอะไร
ก็ลืมเลย
อวยพร
อ่ะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับทุกคนนะครับผม
อ่ะมาถึงคิวไลฟ์บ้างค่ะพ่อ
คิวไลฟ์นานไหมคะกว่าจะได้คิว
คือ เรื่องแบบคิวอะไรที่ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าทางดร.จิวเขาเป็นคนจัด แล้วเราก็ไปในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของ ผลิตภัณฑ์ชื่อจิววิงนะครับผม ก็ดีใจนะที่แบบเอ้ยเราถือว่าคือจริงๆเจนนี่เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเทศกาลใช่ไหมเจนนี่
เทศกาลปรากฏการณ์เจน
เทศกาลเจนนี่
เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดได้ไปก็เหมือนได้ไปติ๊กชื่อว่าแบบเราได้ไปถึงแล้วอะไร
นี่
เหมือนได้เข้าไปร่วม festival นี้
ใช่ไปร่วมไปใช่ไปเช็คอินนิดนึงเลยนะครับผมก็ดีใจครับแล้วก็
ไปเช็คอินเนาะ
คือตื่นเต้นแหละกลัวว่าแบบเดี๋ยวตัวเลขมันจะแบบไม่ค่อยแบบปุ๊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 บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นสิ่งที่
มีลุ้นไหมมีลุ้นไหมพี่บีมว่าบางคนเขาทำยอดไปถึง20 ล้าน30 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับ คือ product เนี่ยเราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละว่ามันโอเคนะครับผมแต่ว่า ทีเนี้ยมันจะจัดโปรอะไรที่แบบว่ากระตุ้นยอดขายได้ขนาดไหนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทาง Dr.Jill แล้วนะครับเราก็มีหน้าที่แบบว่าสื่อสารแล้วก็บอกเล่า product ว่าแบบเราใช้แล้วเป็นไงเรารู้สึกยังไงกับตัว product คือตัว product เราใช้มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีนะ ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันแล้วก็จะกว่าคนดูด้วย เจอกันได้ฮะเขาบอกว่าประมาณ6 โมง
อ่า
เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
แต่ความจริงกี่โมงเดี๋ยวว่ากัน
ใช่เขาต้องเป็นนั่งรอใช่ไหม
ใช่ใช่
เด็กๆส่งไปด้วยไหม
มีอาจจะมีทีพีไปอย่างเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเจนนี่ รู้สึกว่าจะน้องเขา
น้องจริง
จริง
จริงๆก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆทีพีนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงนี้เขาเข้ามาทักเหมือนกันตอนที่แบบว่า
อ่า
ทีพียังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีเข้ามาทักมีแบบว่า
แต่บ้านไหนพาแบบเด็กๆเข้าไปมันจะ ตกแบบพ่อยกแม่ยกเข้ามาอุ่นๆกันได้เยอะนะพี่บีม
นะฮะ ก็ตอนไลฟ์อาจจะไม่ได้อยู่ในเฟรมแต่ว่าอาจจะแบบ
แต่ได้ยินเสียงเจ้าแจ้วบ้าง
ใช่อาจจะแบบเข้าไปเดินเล่นไปแบบว่าสร้างความสดใสแล้วกันนะครับ แม่ลูกไปกับพ่อแม่เนี่ย
ไหมครับ
ไปไหม
ไปไหมครับ
ไปไหน
ไปไลฟ์ขายของได้
ไปไลฟ์ขายของ
ไปไลฟ์ขายของ
ไหมครับลูก
ขายของพวกนี้ขายของ
ไงลูก จะช่วยพ่อขายของไหมเนี่ย ไปไหม
ขายของขายของได้ไหมลูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าในฐานะพรีเซนเตอร์อวยพร OWNDAYS หน่อยหมด
รวยๆเฮงๆ อยู่ไปอีก10 ปี โอเดจงเจริญ
เย้ ถือว่าทำหน้าที่แล้วลูกอ่ะ
เก่งมาก
โอเคอ่ะยืนฝั่งนี้บ้าง
เก็บเก็บเก็บ
เก่งมากเก่งมาก
เอาพี่บีมมาพูดถึงพัฒนาการเราเด็กๆหนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
พัฒนาการน้องๆแต่ละคน
อ๋อตอนนี้คือ อย่างวันนี้เขาก็ไปเรียนช่วงนี้เรียนค่อนข้างหนักครับแล้วก็ตอนแรกผมตั้งใจว่าจริงๆ เรื่องแบบการเรียน หลังจากแบบว่าแบบเรียนเสริมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีตอนแรกนะที่คิดไว้แต่พอหลังๆอ่ะเรารู้สึกว่า คือน้องเขยผมอ่ะก็จะชวนไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นแบบทางด้านกีฬาตีกอล์ฟ เตะฟุตบอลว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำแต่ว่าตอนนี้คือทำแทบทุกอย่างเลยก็รู้สึกว่า ก็ลูกก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่า บางทีมันก็เป็นการเตรียมอย่าเขย่าลูกพ่อร้อง <laughs> มันก็เป็นการเตรียมตัวแบบเด็กเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงแห่งการค้นหาแหละว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรกันแน่
เด็กชอบไหมพี่ที่แบบกิจกรรมแน่นขนาดนี้
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยว่าเขาชอบอะไรตอนนี้ก็คือให้เรียนเปียโนแหละเพราะว่าอยาก คือทำอะไรหลายๆอย่างก็คืออยากให้ลองหาแหละว่าจริงๆเขาชอบอะไรบ้างอย่างพี่เนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ อาจจะต้องอยู่ต้องอาศัยการโฟกัสต้องอยู่กับเขาเยอะหน่อยแล้วอย่างพี่ทีเนี่ยเขาจะค่อนข้างเล่นได้แต่ก็เขายังไม่เคยบอกว่าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาลองทุกๆอย่าง
แล้วการพาน้องมาทำงานแล้วเพราะน้องก็เล่นโต ตัวตนแล้วอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
ผมว่าบางทีอ่ะเขาสนุกนะที่เขามาอย่างวันนี้สมมุติว่าเราจะมาทำงานเราก็จะบอกเขาแหละว่า วันนี้พ่อมามีมาทำงานนะ เดี๋ยวพี่มาอยากมากับพ่อไหมมาช่วยไหมแต่วันนี้เขาเป็นงานของเขาก็จะบอกเขาว่า วันนี้เป็นงานของหนูนะหนูต้องทำอะไรเงี้ยคือก็เป็นการพูดคุยแหละนะครับ ผมว่าเตรียมพร้อมด้วยว่าต้องเจอ
Mindset หรือว่าในการที่ครอบครัวต้องช่วยกันทำงานยังไงบ้าง
คือก็ ไม่ได้ลูกไม่ได้
คำถามมันต้องเป็น
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงนะ
ทำไม
ไม่
ใช่แต่เขาไม่ได้ยินเสียงพ่อนะ
ไม่
ได้ไหมได้ยินไม่ได้ยินเสียงพ่อได้ไหมไม่ได้
โอเค
ลุกขึ้นมายืนได้ไหมลูกเดี๋ยวไมค์บังนะ ไม่เห็นหน้าเลย โอเคอ่ะ mindset คือยังไง ก็คุยอะครับ ก็คุยว่าแบบว่า
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็คุยอะครับว่างานเรามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็
พอยิ้มแล้ว
มาไหม
พอยิ้ม
ยังอยากอยู่กับพ่อไหม อยู่กับพ่อต้องนิ่งๆนะลูกต้องนิ่งๆ mindset ก็คือก็คือพูดคุยแหละครับ ว่าแบบ งานบ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ คืออธิบายแหละว่ายังไงแล้วก็พยายามบอกว่าถ้าเผื่องานนี้หนูไม่อยากทำคือคุยกันแต่เนิ่นๆว่าแบบว่างานมันเป็นยังไงลักษณะงานแล้วก็เราก็จะรู้แหละว่าเขาจะชอบงานแบบนี้หรือเปล่าหรือว่างานอะไรที่เขาไม่อยากทำเราก็ไม่ได้บังคับเขาให้ทำ
ออร่าดาราเหรอ
อะไรนะฮะ
ออร่าดารา
ออร่าดารา
ยิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งโตยิ่งแบบ ออร่ายิ่งออก
ไม่รู้สึกนะไม่
พ่อคิดว่ายังไงบ้างกับวงการเนี้ย
รู้สึกนะ ผมว่ามัน
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ผมว่ามันก็ หน้าตาเด็กมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับ มันไม่ได้แบบว่าตาจะอยู่ตลอดไป
เธอบอกว่าอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
แต่ความซนเนี่ยคงอยู่ตลอดไป รับรองว่าหน้าตาแบบบอกว่าหล่อไม่หล่อเนี่ยเดี๋ยวมันมาดูกันอีกทีอีก10 ปีข้างหน้า แต่ตอนนี้ความซนเนี่ยรับรองว่า
เต็มร้อย
มาก
เกิน
เกินแล้ว
ก็คือแม่แบบปากเปียกปากแฉะทุกวัน อยากให้เขาเป็นเด็กที่แบบว่าฟังแหละ เพราะว่าน้องพีอ่ะเขาจะได้ด้วยความสนุกสนานเขาเป็นเด็กที่แบบเห็นทุกอย่างมันสนุกไปหมด แล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่สังเกตไหมว่าเขาแบบยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างพี่ทีอ่ะถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบเงี้ยผมก็จะแบบไม่เป็นไรลูกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น คือเราบางทีเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไง ก็จะถามเขาแบบว่าน้องพี ออกไปได้ไหมลูก ไม่ได้โอเค ไม่ได้ด้วยนะฮะบางทีก็บังคับไม่ได้
งานเขาใช่ไหม
ใช่งานเขา
เขารู้ใช่ไหมว่าเขาทำงานแล้วเขาได้เงิน
รู้ก็บอกครับว่าเนี่ยเราก็ ทำงานก็คือทำงานก็ต้องได้เงินนะแล้วเราก็แล้วเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไงเราเอาเงินตรงนี้มาใช้อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกลูกไว้
น้องพีมีเงินเยอะหรือยัง
ที่มีเงินเยอะยังลูก
เอาเงินไปไว้ไหนครับ
หนูมีเงินเท่าไหร่ลุกขึ้นมาตอบดีเดี๋ยวลุกขึ้นมาหน่อยหนูมีเงินเท่าไหร่
ตอบใส่ไหมตอบใส่ไหม
หนูมีเงินเท่าไหร่ครับ
มีเงินเท่าไหร่
เก็บเงินได้เท่าไหร่ละครับ
มี10
10 ลายลูก
เหรอ
10 ลาย 10 ลาย
อะไรครับ
10 ล้าน
แล้วตอนนี้เงินอยู่ไหนเงิน
เอาเงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
อยู่ในกระปุก
ใส่กระปุกไว้10 ล้านเลยเหรอ
แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไปทำอะไรลูก
เอาไปซื้อของเล่น
น้องพีหยอดเองเลยไหมฮะกระปุกหยอดเองเลยไหมครับ
ของเล่นนี่คือ10 ล้านจะซื้อให้หมดเลยไหมลูก
เราอยากซื้อของเล่นอะไร
แล้วไปจะซื้อให้หมดประเทศ
ว้าว
แล้วน้องพี่ทำยังไงถึงได้บอลมา10 ล้าน
ยังไง
มีเงิน10 ล้านก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
10 ล้านลูก
ผู้ใหญ่ยัง
ผู้ใหญ่ยัง
เอาไปซื้อทองได้ไหมพ่อไปซื้อทองทองอะไรทองมัน
ได้
โอเค
แล้วไปเอาไปซื้อทอง10 ล้านเลย
โอ้ เลิศเลิศ
โอเคซื้อให้พิธีด้วยได้ไหมซื้อให้พิธีด้วย
แล้วไปจะซื้อทองเป็น10 อัน
โอ้
อันละเท่าไหร่ลูกอันละกี่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหลอก
น้ำหนัก
น้ำหนัก10
10
โอ้น้ำหนัก10
10เลย10 บาท
แล้วแจกน้ำไหม
แจกไหมแจกไหมแจกได้ไหม
แจก
ด้วยใจดีขนาดนั้นปรึกษามามีก่อนไหมปรึกษามามีก่อน
แต่ทองอย่างนี้มันไม่ใช่โนโบเลยนะ มันสามารถแปลงร่างเป็นเสื้อ
โอ
โอเคอยากจะพูดอะไรไหมแว่นใส่สบายไหมลูกแว่นใส่สบายไหมครับ
อุ้ย
ชอบใส่แว่นไหมใส่แล้วหล่อไหม
หล่อมาก
อู้ดูมาก
นุ่มมากนุ่มมากใส่ดีไหม
ใส่แล้วหล่อ
ใส่แล้วเป็นไงครับไหนดูซิ
แต่ยิ้มสิยิ้มหวานหวานให้
ไม่รู้สึกอะไรเลย
นี่เพราะอะไรมันเบามันเบา มันเบาใช่ไหมแว่นมันเบามากแล้วยิ้มไหมยิ้มยิ้มหน่อยแต่ทำท่าเท่ๆหน่อย มีคนบอกว่าหนูหล่อหนูต้องทำท่าไง
เอ้ย
เวลาไปถ่ายแบบทำไงเวลาไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
เออ
เดี๋ยวท่าเท่ๆอย่างนี้ไงที่เคยสอนในลูก
ทำนี้
ทางนี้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  เฮ้ย
เอาสิไม่แพ้กัน
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณพี่ๆก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะครับ
ไหว้สวยๆด้วยไหว้สวยๆเก่งมากลูกเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ไอพี่พ่อกล้องนี้นะคะถ่ายภาพนิ่งนะคะแล้วรอครับลูกหนึ่งสอง
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย
อย่าไปดมไม้อย่าไปดมไม้
อย่าดมไม้ลูกอย่าดมไม้ใช้บ้างก็ไม่รู้
ไม่ดีไม่ดีลูก
เนี่ย